สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ นี่เป็น องค์เศียรของ พ่อปู่นะคะ
อันนี้คือเราก็
อันนี้เอาหุ้มอีกใช่ไหมคะ
เอาผ้าสีทองหุ้ม
ทำเหมือนกันก่อนก็เหมือนกันเนาะ ถึงเซียนกัน ไปดูใกล้ๆไม่ยากปะ ไปดูกันใกล้ๆ
มีเลยจะบอก
ทุกคนช่วยกัน นำผ้ามาพันนะคะ ที่องค์เศียรของปู่นะคะ
ทุกคนจะเห็น ผ้าที่หุ้มองค์ปู่นะจะมีความ ไม่เหมือนกันนะคะทางโน้นก็จะเป็นทองอ่อนๆนะคะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นทองเข้ม หุ้มห่อหุ้มองค์พ่อปู่นะคะ พี่ดอนก็มาแล้วนะคะ
พวกหนูก็โล่งใจมากเลย
ยกนิ้วให้คุณเข้าเลย
ครอบครัวช่างตั้มเดี๋ยวครัวที่พอลลี่ยังไม่ได้นอนเลยนะใช่ไหม ตอนนี้ยืนอยู่หลับแต่กล้องถือกล้องก็ถือกันแหละแต่หลับข้างในตาหลับแล้วใส่แว่นบังไว้ใส่แว่นปกปิด มาแล้วช่วยกันช่วยกันมาทำโอเค
ผมบอกเลยว่าทีมช่างชุดนี้ทำงานสุดยอด ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยดีกว่าการที่ย้ายพญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในบรรดา ไม่มีอะไรเสียหายเลย ขนาดเขี้ยวของท่านน่ะที่แหลมอ่ะไม่หลุดอ่ะ
ที่ช่างตั้มเคยกังวลอะไรที่มันยำยางอยู่นั่นน่ะอะไรยำยางนั่นน่ะ ไม่หักไม่บินเลย
ไม่หายบินเลย
ยางเลยดีใจมากๆเลย
ขอบคุณทีมช่างตั้มนะครับ แล้วก็ช่างนี่ครับช่างสุดหล่อวันนี้ขอเปิดตัวนะครับ หลังที่อยู่มาหลายวันไม่เคยให้ถ่าย ขอถ่ายหน้าช่างหน่อยนี่ครับวิศวะของเรา นี่ตีก็ อันนี้ช่างนี่ช่างสุดยอดมาก นี่ครับเรามาดูแล้วตีบรรยากาศทางบ้านคุณลุงนะตีเขาขอบคุณทีมช่างนะครับเนาะ เปลี่ยนท่านนะครับลำเปลี่ยนต้องวันนี้มานอน
บรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ไหนเสือ ฮะ เสือกดิ เอาเสือกมัดไปคันดง
ใกล้ๆนะคะ
ขึ้นรถตู้น้ำลุง
ใช่ที่สุดในประเทศไทยครับ
หลายคันมากเลยอ่ะ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ
แรกเลยนะ
ป้า
ทีมช่างทีมยูทูบเบอร์ก็สุดยอดมาก
ป้ารู้ไหมว่ามันใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอันดับหนึ่งเลย นี่
แล้วเช่าอะไรให้ พักอะไร
เขาไปบอก
ไปเลยไปเลยเพราะว่าไปเบิ่งเพราะว่าบางทีต้องไปออก อาจจะไปซื้อเหล็กทำยันสี่มัน
ลุงใส่พระคำจะสวยที่พี่โสใช่ไหม
ครับผม
แล้วใครจะขับรถนะลุง
ก็ขับไปด้วยสวดไปด้วยมีอะไรเปล่า
สามารถ
ลุง
ส่วนในใจไง
ตอนนี้ลุงอาบน้ำแล้ว
วันนะคะลุงอาบน้ำแล้ว ลุงขับรถนะคะ
โอ้ช่างพงสุดยอด
สุดยอดนะคะโอ้ นะคะเนาะมีทั้งรอยยิ้ม
ย้ายนะคะ
แล้วก็นะคะความสุขนะคะ
ไหนพอหรือเปล่าไทยบ้านนอก
ความเศร้า
เอ้า
แล้วก็ความสุขนะคะเนาะ
ไปเอาไปแล้วเหลือไหมล่ะเหลือใช้บ่ ไม่มีหรอกจะไปหา จ้างให้ก็ไม่มีเชือกเขียวไง เชือกเขียวเป็นม้วนอ่ะ
เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ไป เพราะว่าไหนจะสายไฟไหนจะ ไม่ค่อยไปนะไป ว่าให้ได้8 นาทีสั่ง
ไปเอาข้างหน้าต่อ
เอ้าไม่พีเราไม่พีไม่ไปด้วยกันเหรอคะ ไปรถคันไหน
อ๋อ เดี๋ยวจะไปกับรถลุง
ลูกสาวมาอยู่บ้าน ไม่มีเลยใช่ไหม
ไปค่ะ ไปอยู่แล้วเนาะ
ยูทูบเบอร์นะคะ
มีตัวเดียวเนี่ย
โอ้ รักลุงพลสู้ๆนะคะ
อยู่ตัวเดียว
รักลุงพลสู้
ร
ถโปรยทานวิ่งคันไหนครับ
คนเอามาวางใส่บ้างท้ายท้าย ท้าย
ลุงเดี๋ยวต้องโปรยตรงนี้ก่อนนะก่อนไปนะลุงนะ การโปรยทานนะคะเราจะเล่นกันนะคะเราจะเล่นกันเราจะได้
ซิ่งเดี๋ยวคนที่ถ่ายเก็บผ้า
เขาจะซิ่งกันมาสั่นรถไฟบุญเนี่ยจะต่อ หลังทั้ง5 คันนี่แหละคันเป็นคันที่6ส่วนที่เหลือก็เป็นต่อกันไป
โอเคนั้นผมต่อรถป้าก็ได้ ได้โปรยทานไป
เขาเรียกว่าโปรยบุญ
ก็โปรยบุญก็โปรยบุญ
เดี๋ยวไม่ได้โปรยตรงนี้ก่อนเราไปหาคุณนะคะ
ไปเอารถ
เอารถออกมา
เอาจ่าเอ็มจ่าเอ็มฮะ ต่อเลย เฮ้ยของต้องอยู่ก่อนรถช่างพงนี้
คลิปนี้นะคะเป็นการเตรียมตัวก่อนการเดินทาง ไปที่ เตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่ใหม่นะคะสำหรับ เป็นบ้านจำปาดง นะคะ สำหรับคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝาก FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ